เอ็มร้อยห้าสิบเพิ่มพลังฮึดสู้ของคนไทย
เฮ้ย
ว่าไงพี่
เป็นไรเปล่าวะ เป็นไรวะซึมๆน้ำตาคอเบ้าวะไอ้ผาด ไอ้ผาด
ไอ้ผาด
น้ำตาซึมๆเป็นไรวะไม่ได้ไปแข่งมอทรงมอไซค์วะ
ไปพี่ไปมาแล้ว
เป็นไงวะวันนี้ชนะหรือเปล่าวะ
แพ้ดิ
มันก็ต้องมีแพ้มีชนะมั่งเหรอวะ เอ็งไปคิดอะไรมากว่าแพ้ก็แพ้ไปยังน้ำตาซึมทำไมวะไอ้ผาด
ก็นี้แพ้ดิเสียทั้งรถเสียทั้งเมีย
เอาเมียไปเดิมพันหรือวะหรือว่าเขาแย่งไปไอ้ผาด
เอาเมียไปเดิมพันนะดิ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวเขารักเขาต้องกลับมา ฮะแต่แต่ทำเหมือนไอ้อูแล้วกันนะ เมียท้องอย่าไปหามีผู้หญิงใหม่นะไม่ดีนะเข้าใจเปล่า
โอ้ไม่เอาแพงสามพัน
เท่าไหร่นะ
สามพันแต่นี่มันก็ยังแค่สามพันนะ
อ่า
เออมีบางคนสี่ล้าน
เอ้ย เอางี้นะ เดี๋ยว วันนี้เองไปเจอฉันที่งานวัดเลยทีเดียวเลยนะเข้าใจป่ะ
อีกแล้วเหรอ
เอา ไปดิโอ้ยช่วงนี้กำลังฮอตไปทุกฉาก
ไปอีก
ออกทุกฉากเห็นไหมลูกพี่เอาเลยไหมนั่งเนี่ยไอออกยานุนินทา ไอ้นี่ไม่ค่อยส่งเสริมกันหรอกไอ้ตัวนี้ เออมีแต่ย่อเย้ยมีแต่ขำย่อเย้ย
อ่ะ
เออขำกันนะกันแหนวันนั้นไม่ทำอะไรหรอกไอ้เนี่ยไอ้ไอ้หัวหน้าขี้หมา วันวันทำอะไรบ้าง มาถึงก็นอนนอนนอนแล้วก็ด่า เอ็งดังแล้วเนี่ย เอ็งลืมฉันหรือเปล่าวะไอ้ผาด
ไม่ลืม
ชื่ออะไรวะ
ไอ้หม่ำ
โอเค
อ้ายพี่
อ้ายไปป่ะพี่
พี่
อืม เอ็งเคยไปอยู่อีสานเลยวะ
เคยไปอยู่สองปีนะ
สองปีนะ
สองปี
ฝรั่ง
บักซีดา
บักซีดา
อ่า
น้อยนา
บักเคียบ
อ่า กล้วย
บักกล้วย
ไม่มีบักกล้วยไม่มีบักเลย
อ๋อไม่มีบักนะกล้วย
กล้วยก็กล้วยเลย
กล้วยเลย
อ่ากล้วยคือกล้วยเลยเออเอ็งนี่เก่งเว้ยเดิน
อ่า ย่าง
เดินเร็วๆ
ย่าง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 
เอ้ย นี่ ชอบจริงเลยว่ะ มาบ่อยๆนะเฮ้ย คนจะได้จำได้นะเข้าใจว่า ปัญญาปันสุขคนจำได้ไหมเล่า
โหเอาเยอะ
ไม่ได้ ใช่ไหม
เออมันจะไปถึงรายการเขาเออ
ไม่ได้เขาไม่มีใครจะจำได้หรอกยกของยกของเสร็จแล้วก็อยู่ข้างใน
เออ
ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป
เออ
เฮ้ย เป็นเพื่อนก่อนไอ้พาด เองนี่บอกให้เล่นก็เล่นให้แล้ว เออพอเล่นแล้วจะหนี พวกนี่มันสุดยอดจริงเลย เออเวลามีเรื่องนี่มึงพวกไม่ไม่รับผิดชอบเลยแล้วไปชั้นสามเดียวเลย